ในนามของเทศบาลตำบลบางคล้านะครับยินดีต้อนรับ คณะผู้บริหารและ ชมรมผู้สูงอายุ จากเทศบาลตำบลหินกองจังหวัดราชบุรี นะครับที่มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับ กิจการกิจกรรมของผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบางคล้า นะครับ
แน่แฟนใครนอรูปหล่อเข้ามานั่งจอจีบฉันตั้งนาน ทราบมาว่าเธอแต่งงานแล้วมีแม่บ้านคอยห่วงเสมอ หนูไม่เอาคนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ หนูไม่เอากลัวแฟนเธอ แต่แฟน เพลอมาหน่อยก็ดี อุ้ยแฟนใครนอยังหนุ่มเป็นเจ้าบุญทุ่มทุ่มเงินทุกที ทุ่มดีหุ่นดีมาดดีแม่มาเสียทีมีแฟนควงเดินหนูไม่เอาคนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวไม่เพลินหนูไม่เอาไม่ต้องเชิญแต่มีเงินนี่สิคิดก่อน หนูไม่เอาคนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวไม่เพลินหนูไม่เอาไม่ต้องเชิญแต่มีเงินนี่สิคิดหนัก
<laughs> ก็ยินดีครับ อย่างภูตาหลวงเราก็เป็นอบตใหญ่ฮะ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านรองนายกด้านด้านล่างตอนระหว่างรอคุณพ่อคุณแม่ระหว่างรอทาง ท่านนายกอบตภูตาหลวงในในทะเบียนบ้านนะครับ ชื่ออบตก็จริงแต่ในทะเบียนบ้านเรามีประชากรเกือบ สี่หมื่น นะฮะมีประชากรเกือบ สี่หมื่น งบประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้าน นะฮะงบประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้าน มีผู้สูงอายุ เกิน หกสิบ เนี่ย น่าจะประมาณ หกพัน คน นะครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ จะเก็บเกี่ยว สถานที่อบตแห่งนี้นะครับเอาไป ศึกษาดูในตำบลของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างที่นี่มีอะไรบ้างนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเราก็จะเก็บเกี่ยวในตำบลใหญ่ๆนะครับเพื่อไปพัฒนาตำบลของเราให้พี่น้องผู้สูงอายุหรือผู้สูงอายุของเรานะครับเพื่อเดินไปข้างหน้า ได้อย่างมั่นคง
แน่แฟนใครนอรูปหล่อเข้ามานั่งจอจีบฉันตั้งนานทราบมาว่าเธอแต่งงานแวมีแม่บ้านคอยห่วงเสมอ หนูไม่เอา คนมีแฟน จะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ หนูไม่เอา กลัวแฟนเธอ แต่แฟนเพลอมาหน่อยก็ดี อุ้ยแฟนใครน้อยยังหนุ่ม เป็นเจ้าบุญทุ่มทุ่มเงินทุกที ทุ่มดีหุ่นดีมาดดี แม่มาเสียที มีแฟนควงเดิน หนูไม่เอา คนมีแฟน จะควงแขนก็กลัวไม่เพลิน หนูไม่เอา ไม่ต้องเชิญ แต่มีเงินนี่สิคิดก่อน หนูไม่เอา คนมีแฟน จะควงแขนก็กลัวไม่เพลิน หนูไม่เอา